สนับสนุนโดยโทร 1795 กล้องวงจรปิด วาตาชิ ไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย แว่นท็อปเจริญผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 50 ปี ใหม่ ชานมไข่มุกเมจิกฟาร์ม ของว่างพร้อมดื่ม อร่อยทั้งน้ำทั้งเนื้อ คัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนข่าวเช้าโซเชียลประจำวันอังคารที่ 24 กรกฎาคม 2555 นะครับ อยู่กับผมอิทธิพัฒน์ปิลโรจน์ครับ และคุณธัญชนกศรีธเนศชัยครับ
ค่ะวันอังคารแบบนี้นะคะแต่ว่าเรื่องราวกับร้อนและฮอตฮิตตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเลยนะคะประเด็นต่างๆในโซเชียลมีเดียค่ะ
ครับ ครับ ในไทม์ไลน์ของเรา
โอ้โหฮอตมากคุณขา
ครับ
เริ่มตั้งแต่เรื่องของกระหังที่ตอนนี้คุณพัชรประพลไปตามติดอยู่ในพื้นที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะคะหรือว่าเมื่อคืนนี้ค่ะกับกรณีพายุไต้ฝุ่นวีเซนเต้ที่ถล่มเกาะฮ่องกงนะคะมีการประกาศเตือนภัยเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นระดับ
ลงอยู่ในพื้นที่ ครับ
10 แล้วก็ลดระดับมาตอนขณะนี้เหลือระดับ 8 แล้วค่ะแล้วก็ช่วงท้ายรายการวันนี้
ครับอีกเรื่องหนึ่งครับ
ค่ะ
คือกรณีของคุณนิชคุณที่ประสบอุบัติเหตุนะครับ จากการเมาแล้วขับ ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่กำลังพูดกันอยู่ในโซเชียลมีเดียมากมายเลย
ค่ะ
ในแต่ละประเด็นเดี๋ยววันนี้เราจะไล่เรียงกัน ระยะเวลาอาจจะบอกว่าไม่ถึง 20 กว่านาที เราจะพยายามไล่เรียง แล้วก็ที่สำคัญเราจะมีสกายรายงานบรรยากาศสดๆจากฮ่องกงนะครับ กรณีของพายุวีเซนเต้ที่ตอนนี้ถือว่าสร้างความเสียหายให้กับทางฮ่องกงแล้วเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะเพราะตอนนี้นะคะเที่ยวบินค่ะหลายเที่ยวบินก็ไม่สามารถบินได้มีผู้โดยสารตกค้างที่สนามบินเป็นจำนวนมากนะคะสำหรับผู้ที่ต้องเดินทางไปทางฮ่องกงเองหรือว่ามีญาติอยู่ที่นั่นนะคะตอนนี้ค่ะโปรดตรวจสอบเที่ยวบินก่อนการเดินทางนะคะเพราะว่าตอนนี้เว็บไซต์ของสนามบินนานาชาติฮ่องกงเองก็มีการประกาศเตือนไว้ค่ะตอนนี้นะคะแม้พายุวีเซนเต้จะประกาศเตือนระดับ 8 ค่ะแต่ก็ยังคงมีการขอความกรุณาในหลายเรื่องนะคะเช่น
ครับ
ตอนนี้ไม่ให้อยู่ชายฝั่งเพราะเนื่องจากของระดับน้ำทะเลที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่นะคะแล้วก็อยากให้ประชาชนทั้งคนไทยนักท่องเที่ยวเองที่อยู่ในฮ่องกงเองค่ะติดตามข่าวสารสภาพอากาศฮ่องกงอย่างต่อเนื่องจากทางเว็บไซต์ต่างๆของเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาของฮ่องกงเองนะคะหรือทางโทรทัศน์หรือวิทยุค่ะ
ครับที่สำคัญคนไทยเราก็ต้องควรที่จะต้องเฝ้าระวังด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนนะครับ เป็นประกาศเตือนฉบับที่ 8 ลงวันที่
ค่ะ
24 กรกฎาคมนะครับ บอกว่าพายุวีเซนเต้นี้นะครับก็จะส่งผลกระทบกับทางไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานนะครับตะวันออกเฉียงเหนือก็ตั้งแต่จังหวัดหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมด้วยส่วนในช่วง
ค่ะ
24 ถึง 27 จังหวัดทางภาคเหนือนี่คือจะต้องเฝ้าระวังเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่แพร่น่านพะเยาลำพูนลำปางอุตรดิตถ์สุโขทัยตากพิษณุโลกเพชรบูรณ์แล้วก็ช่วง 25 ถึง 27 ก็เช่นเดียวกันก็คงจะต้องเฝ้าระวังกันด้วยสำหรับจันทบุรีตราดระนองและพังงาประชาชนก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเมื่อมีคนที่เข้าไปติดอยู่ที่ฮ่องกงนะคุณธัญชนก
ค่ะ ค่ะ
ก็รายงานบรรยากาศกันเข้ามาแต่ว่าเดี๋ยวจะมีสกายบรรยากาศสดๆตอนนี้คุณโบไปอยู่ที่ฮ่องกงตอนนี้กำลังขอชาร์จแบตอยู่
ค่ะ ขอชาร์จแบตก่อนค่ะเพราะว่าคุณโบทวิตเตอร์มาตั้งแต่เช้านะคะอยู่ที่มาเก๊าอยู่ด้วยแล้วก็รายงานเรื่องของสภาพอากาศตั้งแต่ภาพเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะจนถึงเช้าวันนี้ค่ะจากเมื่อคืนที่ประกาศเตือนระดับ 10
ครับ ครับ เรามาดูภาพที่คุณโบส่งมาให้เราตั้งแต่เมื่อเช้ากันก่อนคุณโบนะครับอย่าง
อันนี้คือภาพช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมาอันนี้เป็นอินสตาแกรมของคุณโบนะครับที่ส่งเข้ามาที่สถานีข่าวระวังภัยส่วนอีกภาพอันนี้เป็นวิดีโอคลิปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใช้เวลาในการโหลดอ่านนะครับเดี๋ยวเราจะขยายคุณผู้ชมได้ดูกันนะครับว่าอันนี้นะครับเป็นภาพบรรยากาศแต่ว่ามันจะอยู่ใน
ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แนวที่ต้องขวางกันนิดนึง
แนวขวางแต่ว่าเห็นภาพบรรยากาศว่าฝนตกแล้วก็มีลมเนี่ยฝนยังตกอยู่น้ำนี่คือแบบว่า
ค่ะ
นี่คือระดับปริมาณเจิ่งนองเลยนะครับอันนี้เป็นภาพบรรยากาศที่คุณโบรายงานกันเข้ามาสำหรับคนข่าวเช้าโซเชียลแต่เดี๋ยวเราจะสกายรายงานบรรยากาศสดๆนี่ถือว่าเป็นความมีส่วนร่วมของโซเชียลมีเดีย
เจิงนองเลยล่ะ ค่ะ ค่ะ
รายการคนข่าวเช้าโซเชียลนี่นะครับก็จะเน้นหนักทางเรื่องนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็น
ค่ะ คุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยู่ฮ่องกงอยู่มาเก๊าค่ะแล้วก็ตอนนี้ต้องเจอกับเจ้าพายุไต้ฝุ่นวีเซนเต้นะคะสามารถร่วมรายงานมาได้ค่ะที่
ที่เรานำมาเสนอคุณผู้ชม ครับ
Twitter @ระวังภัยส่งภาพมาได้หรือส่งคลิปวิดีโอมาได้นะคะหรือทาง
ครับ
Facebook ค่ะเครือข่ายระวังภัยค่ะ
นี่ไงคุณโบบอกว่าคุณเพนละพีบอกแบตหมดค่ะตอนนี้กำลังชาร์จแบตเดี๋ยวถ้ายังไงช่วงท้ายๆรายการเราจะสกายรายงานบรรยากาศสดๆกันนะครับ
แบตหมดอยู่ค่ะ ค่ะ
มาถึงเรื่องที่เราตั้งคำถามไว้เมื่อคืนแล้วก็พูดคุยกันอีกเรื่องหนึ่งที่ฮอตในประเด็นของโซเชียลมีเดียผีกระหัง
อ๋อผีกระหังเนี่ย
ยุคนี้สมัยนี้ปี 2012 ครับตอนเด็กๆผมก็เคยได้ยินนะตอนเด็กๆกลัวคุณยายเล่าให้ฟังว่าอย่าออกไปเที่ยวเล่นกลางคืนเดี๋ยวผีกระหังมันจะมาจับตัวไปตามจินตนาการของเราคือในตอนเด็กๆก็คือว่าผีกระหังจะมีกระด้งแล้วก็สากกระเบือ
2012แล้วนะคะคุณขา ค่ะ 2 อันแล้วก็ใช้บิน
บิน
กระหังกระสือถ้ากระหังผู้ชายกระสือจะเป็นผู้หญิง
กระหังกับกระสือ แต่ว่าปรากฏว่าก็ไม่เคยเจอนะจนโตมาอายุก็จะขนาดนี้แล้วนะครับแต่ว่าที่ชาวก็ต้องเห็นใจชาวสีคิ้วที่โคราชเพราะว่าต้องเดือดร้อนกับเรื่องของตอนนี้เขาบอกว่ามันผีกระหังอาละวาดแล้วเขาจัดเวรยามเฝ้ากันมาตลอด
ขนาดนี้กันแล้วนะ ค่ะ
24 ชั่วโมง
เรียกว่าจนถึงขั้นที่คุณพัชรประพลผู้ประพันธ์
1เดือนเต็มๆแล้วก็น่าเห็นใจแล้วเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนคุณธัญชนกอย่างที่เขาเล่ามาเนี่ยอย่าง
ต้องลงไปพื้นที่ ค่ะ
คุณพ่อคุณปู่ของเด็กเนี่ยที่เด็กที่เขาบอกว่าถูกกระหังเข้ามาลวนลามเนี่ยเขาบอกว่าก็นอนอยู่
ถูกกระหังลวนลาม
ก็นอนอยู่กับหลานของตัวเองที่ถูกลวนลามเนี่ยก็คิดว่าเป็นพ่อของเด็กมากอดมาอะไรต่างๆก็เลยขยับ
ค่ะ
ให้พ่อของเด็กแต่จริงๆเข้าใจว่าเป็นพ่อแต่ที่แท้จริงไม่ใช่พ่อของเขาก็หวาดกลัวกันแล้วก็เลยทำให้ตอนนี้มีการเฝ้าระวังกันเมื่อคืนคุณพัชรประพลก็ลงไปพื้นที่แล้วก็
ค่ะ
รายงานตลอดทั้งคืนคุณพัชรประพลเองก็ไม่ได้นอนเหมือนกันนะ
ไม่ได้นอนเลยค่ะ มีการเฝ้าติดตามการรายงานทาง
ครับ
Twitter ตลอดเวลาก็ได้ติดตามอ่าน บางคนบอกว่าสนุกมากเหมือนไปล่าผี
เห็นละ มีรอยท้งรอยเท้าอะไรต่างๆที่เรานำเสนอไม่ใช่ว่าเราจะเชื่องมงายเกี่ยวกับเรื่องของผีสางอะไรต่างๆแต่ว่า
ค่ะ แต่เราต้องการตามหาความจริงนะ
ต้องการหาความจริงต้องการใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการตรวจสอบเพราะว่าบางทีเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นประชาชนคืออยากรู้ไงว่ามันเกิดอะไรกันแน่
จริงๆแล้วความจริงคืออะไรก็ไม่มีใครรู้ค่ะ
ครับ
แต่บางทีก็มีการเชื่อไปต่างๆอย่างงมงาย การที่ผู้สื่อข่าวของเราลงไปพื้นที่เพื่อต้องการหาความจริง อย่างที่คุณอิทธิพัฒน์บอกไป
ครับ
ใช้วิทยาศาสตร์ในการพิสูจน์ว่าจริงๆแล้วคืออะไร และหาความจริงทำให้ประชาชนหายตระหนกตกใจ เพราะนี่เราก็มองว่าเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนจากการตระหนกตกใจเนี่ยเป็นความเดือดร้อนอย่างหนึ่งนะ
ก็มีคนเสนอนะบอกว่าให้เอากล้องวงจรปิดไปติดทั้งหมู่บ้านเลยดีไหมจริงๆนี่ก็น่าลงทุนเหมือนกันนะ
ลองรู้ให้รู้ไปเลยคืออะไร
ลองดูให้รู้ไปเลยว่าสัก1เดือนมันจะมีอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คือค่อยมาดูกันว่าที่เราเห็นเราอุปทานไปเองหรือว่าเป็นจินตนาการอย่างที่หลายๆคนเราก็ถามคนใน Twitter เหมือนกันคุณทันชนก
ว่ามีความเห็นยังไงเนาะ
ว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้หลายคนก็มีทั้งเชื่อแล้วก็ไม่เชื่ออย่างบางคนก็บอกว่าไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่มาดูความเห็นของคนที่เขามากันนะครับแสดงความคิดเห็นเข้ามานะครับอย่างหลายๆคนที่เมื่อวานนี้เราให้ติดแท็กนะครับเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ ติดแท็กกระหังแล้วก็คนข่าวเช้านะคะ
ติดแท็กกระหัง ครับ
อย่างคุณโบวี่ Voice TV บอกว่ากระหังบินด้วยกระด้งก็งงแล้วค่ะ ไม่ได้ลบหลู่นะ สมัยก่อนอาจมีเรื่องนี้ แต่อาจจะเป็นแค่เรื่องเล่าหรือเปล่า
บางคนบอกว่าเอ้ยทำไมผีมันบ้ากามด้วยเหรอ ก็มีเหมือนกันนะแสดงความคิดเห็นเข้ามาครับ
บางคนก็บอกว่าคุณไทยทวิตเตอร์บอกว่าไม่คิดว่ากระหังจะมีจริงค่ะ แต่อาจเป็นไปได้ว่าน้องที่โดนนี้อาการลักษณะคล้ายกับผีอำ
ครับก็หลายๆคนแสดงความคิดเห็นเข้ามาครับแต่ว่าบางคนก็บอกว่าเรื่องของความเชื่อทางภาคเหนือและภาคอีสานนั้นมีเรื่องราวมีสิ่งลี้ลับอะไรที่มากมายแต่ว่าคือก็รอการพิสูจน์อยากรู้ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
มากมาย ค่ะ คุณบิชนี่บอกว่าใช่ผีที่ไหนจะบ้ากามเหมือนที่คุณอิทธิพัฒน์บอกไปนะคะ
ครับ
หรือว่าคุณอามิยูริบอกว่าถ้าโลกนี้มีผีจริงก็ต้องมีจริงค่ะ ต้องพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ทางไสยศาสตร์ค่ะ หรือว่าคุณซูเปอร์ออสบอกว่าเชื่อเรื่องผีบาปบุญและเวรกรรม แต่ไม่เชื่อว่าผีจะหื่น
ผีจะหื่นครับ ก็อันนี้เราก็เป็นความหลากหลายความคิดเห็นเลยนะครับแต่ว่าเราก็ให้คุณผู้ชมได้ร่วมแสดงความคิดเห็นการเปิดรับความคิดเห็นบางคนบอกว่าเป็นการอุปทานหรือว่าจินตนาการเป็นเองก็คือเหมือนกับว่าในสมัยเด็กๆคงมีการจินตนาการขึ้นมาเพื่อที่จะใช้หลอกกับเด็กเพื่อที่จะเป็นกุศโลบายคล้ายๆกับว่าไม่ให้เด็กออกไปเที่ยวเล่นนอกบ้านแต่เรื่องของผีไทยตำนานของสังคมไทยเรามันก็ควบคู่กับเรื่องของ
เป็นหลากหลายความคิดเห็นนะคะ จากนอกบ้านกลางคืนจะได้อยู่แต่ในบ้าน ความเชื่อไสยศาสตร์ต่างๆนะคะ
ความเชื่อไสยศาสตร์มานานเนิ่นนานเลยผีต่างๆมิฉะนั้นเขาจะจัดให้ว่ามีผีไทยผีกระสือผีปอบอะไรต่างๆ
กระซื้อกระหังปอบเนี่ยตำรับหนังไทยและคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
หรือว่าคุณต้นมอนสเตอร์ค่ะ เรื่องแบบนี้มันพูดยากถ้าไม่ได้สัมผัสด้วยตัวเอง จะหาว่าชาวบ้านสร้างเรื่องสำหรับผมผมว่าเรื่องราวแบบนี้มีจริง บางคนก็บอกว่าคุณต้อยนงลักษณ์บอกว่าไม่มีหรอกจิตใจคนน่ากลัวกว่าผีนะคะหรือคุณซินฟงบอกว่า
อันนี้ กดไลค์นะชอบเลย
เป็นจินตนาการบวกความหลงล้วนๆเนื่องจากขาดปัญญาที่จะพิจารณาได้อย่างถ่องแท้ค่ะ
ครับ ครับ
เป็นหลากหลายความคิดเห็นที่ส่งเข้ามาทาง Twitter @ระวังภัยนะคะ
ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่อำเภอสีคิ้วโคราชนครราชสีมานะครับเราก็อยากให้ชาวบ้านเขาอยู่กันอย่างปกติสุขเพราะว่าตอนนี้เองหลายๆคนทุกวันนี้ก็ยังคงต้องจัดเฝ้าเวรยามกันและทั้งคืนนี้ไม่ได้นอนและก็เป็นแบบนี้มาตลอด1เดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับรอวันที่ตำรวจจะมาพิสูจน์แต่เมื่อวานนี้ตำรวจก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของกลุ่มมิจฉาชีพมากกว่าที่อาศัยบ้านที่ไม่ได้ปิดประตูแน่นหนาตอนนี้ก็เลยแนะนำให้ประชาชนเพิ่มไฟส่องสว่างในพื้นที่แล้วก็ปิดบ้านปิดประตูล็อกให้แน่นหนานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวทางสังคมแล้วก็เป็นประเด็นของโซเชียลมีเดียที่พูดกันมากในขณะนี้นะครับเอาละมี
ค่ะ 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 อีกประเด็นหนึ่งเรื่องของคุณนิชคุณคุณอิทธิพัฒน์ค่ะจากมีการนี้จากข่าวจากเว็บไซต์ไทยรัฐนะคะบอกว่าเมื่อช่วงตีสามของ
ครับ ครับ
ช่วงตี 3:30ที่ผ่านมาค่ะตามเวลาท้องถิ่นนะคะนิชคุณนักร้องนักแสดงชื่อดังของเกาหลีสัญชาติไทยค่ะประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่ย่านกังนัมของเกาหลีใต้โดยนักร้องถูกกล่าวหาว่าเมาแล้วขับค่ะเนื่องจากรถยนต์ของเขาชนเข้ากับจักรยานยนต์นะคะจากการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์แล้วค่ะพบแอลกอฮอล์อยู่ที่
ครับ
0.056% ซึ่งเป็นระดับที่อาจทำให้ถูกระงับใบขับขี่ได้ค่ะสำนักข่าว The Press ได้รับการเปิดเผย Dispress นะคะได้รับการเปิดเผยจากเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในสถานที่เกิดเหตุทางโทรศัพท์ค่ะว่าหลังจากตรวจแอลกอฮอล์นิชคุณหรเวชกุลแล้วนะคะก็พบว่า
อืม
ไม่ได้มีอาการเมาอย่างรุนแรงหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุอย่างไรก็ตามก็ไม่ทั้งตัวเองแล้วก็คู่กรณีเองค่ะก็ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะคะจากอุบัติเหตุดังกล่าวค่ะก็ไม่มีได้ใครได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไม่มีความเสียหายที่ร้ายแรงต่อยานพาหนะของคนทั้งสองฝ่ายนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นอุบัติเหตุเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ
ครับ ครับ
ต้นสังกัดเกาหลีพอมาอย่างนี้ต้นสังกัดรีบแถลงและคุณอิทธิพัฒน์ค่ะ JYP Entertainment นะคะต้นสังกัดของนักร้องดังค่ะก็บอกมานะคะว่าก็แถลงข่าวถึงเรื่องที่เกิดขึ้นว่าจริงๆแล้วเนี่ยนิชคุณก็ไปทานเลี้ยงกันเป็นปกติดีก็คือไปกินเลี้ยงกันเวลาไปดื่มเบียร์ไปแค่2แก้วเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมคะ
อืม อืม เสียดายนะเราไม่ได้ดู Twitter ของคุณนิชคุณว่าเช้านี้คุณนิชคุณทวิตว่าอะไรบ้างหรือเปล่าหรือว่ายังมีความเคลื่อนไหวกันว่ายังไงบ้างเพราะว่าคุณนิชคุณนี่ต้องบอกว่าเป็นคนที่มี
เหมือนยังไม่เห็นเลยนะ ค่ะ
follower มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียว
ของประเทศไทยอันดับหนึ่งเลยค่ะให้เขาเลยคนนี้
ครับมากเลยให้เขาเลยเวลาเขา RT อะไรทีหนึ่งนี่
โอ้โห
ติดอันดับเลยอย่างข้อความทรงพระเจริญที่เขา
ตลอดจ้ะ
RT ขึ้นมานี่พอคุณนิชคุณทวิตครั้งหนึ่งแล้วคน RT เป็นแสนๆคนปรากฏว่าเป็นข้อความที่ถูก RT มากที่สุดในครึ่งปีเลย
ค่ะ เรียกว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อโซเชียลมีเดียของประเทศไทยเราเองเป็นอย่างมากเรียกว่าเป็นศิลปินไทยที่ไปดังใช้คำว่าระดับโลกได้แล้วนะ
ครับ ครับ แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวรอดูการแฟนคลับจะว่ายังไงจะหลายคนก็คงจะวิพากษ์วิจารณ์กันไปมากันที่อีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเรื่องของใบสั่งปลอมที่มีการนำมาแฉกันผ่าน Facebook แล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สรุปว่ามันกระจายกันไปมีคนตั้งข้อสังเกต
บางคนก็บอกว่าจริงหรือไม่จริงปลอมหรือไม่ปลอมเนี่ย
จริงหรือไม่จริงปลอมหรือไม่ปลอมแต่ว่าเมื่อวานนี้ก่อนหน้านี้เราเคยจะตรวจสอบกับทางตำรวจนะครับบอกก็ตรวจสอบแต่ว่าไม่มีใครให้ไม่มีใครให้ความชัดเจนแต่ว่าหลังจากนั้นมีการเปิดเผยออกมาแล้วนะครับทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกออกมาแล้วนะครับว่าตอนนี้จากการตรวจสอบปรากฏว่าที่มันปลิวว่อนเน็ตอยู่เนี่ยทั้ง2ใบนี่นะครับมันเป็นใบสั่งจริงทั้งคู่โดยรองผู้บัญชาการนะครับพลตำรวจตรีวรศักดิ์นพสิทธิพรรับผิดชอบงานด้านจราจรบอกว่าเป็นของจริงทั้งคู่ส่วนที่มีการใช้ตายางประทับและระบุค่าปรับนั้นถือเป็นความสะดวกของแต่ละพื้นที่เพราะว่าบางพื้นที่มีการใช้ใบสั่งมากจึงต้องการใช้ประทับด้วยตายางเพื่อเพิ่มความสะดวกในการทำงานส่วนอัตราค่าปรับก็สามารถระบุได้เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนตั้งข้อสังเกตว่าไอ้ตรง 500 บาทนั้นตำรวจจราจรไม่มีสิทธิ์เขียนลงในนี้นะครับแต่ตำรวจยืนยันว่าอัตราค่าปรับสามารถระบุได้เป็นข้อกำหนดการเสียเปรียบเทียบปรับสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนการจราจรแล้วก็ตอนนี้เมื่อเช้าเราให้ทีมงานติดต่อไปทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่ายังไม่พูดอีกเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ขอตรวจสอบก่อน
ขอตรวจสอบไม่ใช่คือตอนนี้เขาจะตรวจสอบคนที่โพสต์เนี่ยก็ถามว่ากรณีนี้คุณธัญชนกจำได้ไหมที่ตำรวจเล่นการพนันเล่นไฮโล
อืม
ที่พัทยา
แล้วก็บอกว่าจริงๆจริงๆไม่ใช่ไม่ได้เล่น
มีความผิดนะ เพื่อนแชร์มาให้
เพื่อนแชร์มาเฉยๆแค่แบบถ่ายรูปมุมไม่เห็นคนร้าย
เพื่อนแชร์มาครับ เพื่อนแชร์อันนั้นเพื่อนแชร์มาแล้วก็ไปแชร์เขาต่ออีกทีหนึ่งแต่กรณีนี้มีการที่จะเรียกคนที่โพสต์
ค่ะ
Facebook เช่นเดียวกันเรียกเข้ามาชี้แจงและคนที่ดำเนินการโพสต์คนแรกเนี่ยก็จะต้องมาชี้แจงแล้วก็เพื่อที่จะแล้วทางตำรวจเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีข่าวนะครับว่าจะลงโทษหรือว่าจะดำเนินคดีในข้อหาใดๆแต่ว่าจะชี้แจงให้ทราบถึงกรณีใบสั่งทั้งสองใบนี้ให้เข้าใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็รายละเอียดที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็ถ้ามีความคืบหน้ายังไงเราก็จะนำมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเหลืออีกประมาณไม่กี่นาทีเรื่องของที่เราจะสกายนะครับตอนนี้คุณโบแบตหมดแต่ก็พยายามทวิตเข้ามาเรื่อยๆนะอันนี้คุณอย่างคุณเพลพีตอนนี้บอกว่าเมื่อกี้ทวิตเข้ามานะครับแล้วก็ตอนนี้บอกว่าตอนนี้สัญญาณขาดหายแต่ว่าที่มาเก๊าที่ฮ่องกงตอนนี้ฝนยังคงตกหนักอยู่แล้วก็มีคนติดอยู่ที่
ค่ะ อืม ค่ะ พยายามติดต่ออยู่ ค่ะ เวเนเซียค่ะ
เวเนเซียด้วยเดี๋ยวเราจะดูภา
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของมาเก๊าที่เรียกว่าใครไปต้องไปเที่ยวนะคะ
พที่คุณโบ ทวิตขึ้นมานะครับว่า
ค่ะแล้วก็มีคลิปวิดีโอด้วยนะคุณอดิพัฒน์
เป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้นะครับ
ค่ะ
ดูภาพกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะคุณโบ
ต้องขออภัยคุณผู้ชมเพราะว่ารายการเราสดเราคลิกกันสดๆเราก็จะเห็น
ใช่ค่ะเป็นการรายงานเข้ามาสดๆนะคะผ่านทางโซเชียลมีเดียอย่าง
ครับ
Twitter ค่ะโดยคุณโบเองนะคะเมื่อช่วงเช้าเองก็ได้รายงานมาให้เราทราบว่าเธออยู่ที่มาเก๊าค่ะแล้วรายงานภาพตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะที่บอกว่าขณะนั้นเนี่ยมีการประกาศเตือนระดับ10อยู่จนตั้งแต่เมื่อช่วงตี 3ที่ผ่านมาค่ะมีการประกาศเตือนเหลือระดับ8แล้วนะคะที่ตอนนี้ค่ะสำนักข่าวต่างประเทศก็มีรายงานมานะคะเบื้องต้นค่ะมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะกว่า50คนแล้วค่ะจากสถานการณ์พายุไต้ฝุ่นวีเซนเต้ที่เกิดขึ้นนะคะโดยส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นอาการบาดเจ็บเนี่ยจะเกิดจากการที่ว่า ไปคือบางทีลมแรงมากค่ะจนทำให้ข้าวของเนี่ยมากระแทกศีรษะบ้างนะคะ มีการรายงานค่ะว่าอย่างน้อยนะคะผู้ชาย 23 คนและผู้หญิง 27 คนค่ะถูกส่งโรงพยาบาลตั้งแต่ช่วงประมาณ 1:30 ที่ผ่านมาค่ะหลังจากได้รับแล้วก็มี 15 รายต้องเข้ารับการรักษาตัวและพักรักษาตัวอยู่ภายในโรงพยาบาลนะคะเขาบอกว่าแล้วก็จะมีรายงานว่าเกิดเหตุน้ำท่วมถึง2ครั้งค่ะแล้วก็มีรายงานต้นไม้ 423 ต้นที่โค่นล้มลงมานะคะยังไงทางทีมข่าวระวังภัยค่ะจะยังติดตามข่าวเรื่องนี้อยู่นะคะแล้วก็จะรายงานอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะให้ทีมงาน
ก็ อารมณ์เสีย
ขึ้นรูปนะคะที่คุณโบ
ทวิตก็มาล่าสุดเพราะว่าเราติดต่อไม่ได้เลยตอนนี้คุณโบแบตหมดนะครับแต่ว่าคุณโบยังคงทวิตอยู่นะครับบอกว่ามีคนติดอยู่ตอนนี้มันมีคนติดอยู่นะได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะดูภาพกันนะครับว่า
ทวิตเตอร์ขึ้นมาได้นะคะที่แอดระวังภัย ค่ะ แล้วก็ส่งข้าวส่งข้อมูลมาให้ตลอดนะคะ ที่คุณโบส่งมาให้นะ
ครับ
จากเวเนเซียนะคะที่คุณโบติดอยู่ที่ตรงมาเก๊าค่ะ
อันนี้เป็นนะครับ
อันนี้ส่งมา21 นาทีที่แล้วนะคะ
ตอนนี้
เรียกว่าส่งมากันสดๆเลยนี่ก็เป็นภาพที่เราเปิดคุณผู้ชมดูเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
นี่นะครับบรรยากาศ เดี๋ยวเราขยายคุณผู้ชมดูว่าสภาพอากาศตอนนี้ของเขาเป็นยังไงกันนะครับภาพขยายใหญ่มาแล้วนะครับ โอ้โห นี่พูดถึงถ้าฝนไม่มีพายุนี่วิวทิวทัศน์บ้านเขาก็สวยเหมือนกันนะ
ค่ะ
ไม่แพ้บ้านเราเลยนะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เผชิญกับ
เดี๋ยวเราจะไปรอดูคลิปคุณโบนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
ได้ ไปดูคลิป
ว่าที่คุณโบส่งมา นี่นะคะ กดกันสดๆให้คุณผู้ชมดูสดๆเนี่ยแหละ
รู้สึกว่า เครื่องมืออุปกรณ์เราก็จะรองรับดีมากเลย <laughs> ครับโอเค
ค่ะดูตามในจอนี่เป็นคลิป
ดูตามในจอครับ
ที่คุณโบส่งมาให้ดูนะคะ
นะครับแล้วก็วันนี้ก็คงจะมีเรื่องราวที่นำมาเสนอกันเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงเราจะพยายามติดต่อกับทางคุณโบในรายการ คนท้าฟ้าดินยังไงต้องให้คุณโบรายงานผ่านสกายให้ได้
จะพยายามทุกรายการเลยค่ะ ได้เข้าร่วมรายงาน ค่ะ
ครับเดี๋ยวคุณผู้ชมที่เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งรายการต่อไปเป็นคนท้าฟ้าดินก็ติดตามดูนะครับรายละเอียดอื่นๆนั้นก็คงจะสามารถที่จะ
ค่ะ นี่ค่ะเป็นคลิปเปิดได้แล้วค่ะ
อัปเดตอ๋อนี่ไงมีคนติดอยู่
ที่บอกว่าตอนนี้ที่มีคนติดอยู่ที่เวเนเซียนะคะฝนตกหนักลมแรงปานกลางมีคนติดอยู่ที่เวเนเซียค่ะนี่ติดอยู่กันเป็นจำนวนมาก
ครับ เดี๋ยว เราขยายคุณผู้ชมได้เห็นชัดๆรีบอีกครั้งหนึ่งเนี่ยโอ้โหนั่งรอกันเลยครับคุณผู้ชม
คือนั่งรอกันอย่างนี้ค่ะไปไหนไม่ได้เพราะฝนตกนะคะ
นั่งรอ นี่มีคนกำลังจะไปที่ฮ่องกงเหมือนกันนะทีมงานของเรา
ทีมข่าวเรานี่แหละค่ะกำลังจะไปตอนนี้ก็ต้อง
ครับคงจะเปลี่ยนใจแล้วล่ะ
ถ้าสำหรับใครที่ต้องมีแผนการเดินทางไปฮ่องกงนะคะหรือว่าซื้อตั๋วเครื่องบินไปแล้วค่ะให้ตรวจสอบกับสายการบินของคุณก่อนออกเดินทางนะคะ
ไม่เช่นนั้นจะต้องไปนั่งอย่างนี้นะถ้ากลับบ้านไม่ได้ก็ต้องระวังด้วยนะครับรวมถึงคนไทยด้วยนะครับตามคำประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเอาละครับวันนี้รายการคนข่าวเช้าโซเชียลหมดเวลาลงแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะมีส่วนร่วมกับคนข่าวเช้าโซเชียลผ่านทุกๆช่องทางของโซเชียลมีเดีย
ใช่ค่ะ
Twitter @ระวังภัยและ Facebook เครือข่ายระวังภัยนะครับรวมถึงชมรายการของทางสถานีข่าวระวังภัยได้ทางแอปพลิเคชันนะครับผ่าน iPhone สมาร์ทโฟนต่างๆนะครับติดตามชมรายการคนขออภัยครับคนท้าฟ้าดิน
คน หลังจากนี้ไปชมกับรายการคนท้าฟ้าดินนะคะ
ครับ
8:30 ถึง 9 โมงค่ะไปติดตามเรื่องของการพยากรณ์สภาพอากาศนะคะแล้วก็วีเซนเต้ค่ะจะกระทบกับประเทศไทยอย่างไรบ้างค่ะวันนี้นะคะคุณอิพัฒน์
ครับ
ปิ่นดาโรดิฉันธัญชนกศรีหเนตรชัยทีมงานรายการคนข่าวเช้าโซเชียลลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ